สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะมา เจาะนะคะ เจาะคอหลังนะคะ ตัวนี้ เขามีเจาะมาอยู่แล้วนะคะ แต่เขาเจาะมาแค่นี้ ลูกค้าก็บอกว่าเวลาใส่เนี่ย มันรัดคอเกินไปนะคะ ให้เจาะลึกลงมาอีกนะคะ วิธีของเรานะคะก็คือจับแขนเนี่ย เอาเข็มหมุดกัดไว้นะคะ แล้วก็ตรงใต้แขนนะคะ เนี่ยเส้นข้างนะคะ กัดไว้นะคะ แล้วเราก็วางให้มันเป็นสันทบผ้านะคะ ตัวนี้เราไม่มีผ้า เราจะใช้เป็นกุ้นดำไปเลยนะคะ เพราะว่า ในลายนี้มันก็มีสีดำเนาะ เราก็จะใช้กุ้นดำไปเลย กุ้นดำไปเลยนะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราจับ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เจาะลงไปเลยนะคะ ลูกค้าบอกว่าเจาะลึกได้ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เจาะลงมา เจาะลงมาตามความชอบเลยนะ ลูกค้าชอบโป๊ก็ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เจาะลงมาประมาณ 8 นิ้วนะคะ เจาะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นชิ้นหลังนะ คอเป็นคอตั้งนะคะ เขาจะโค้งเข้าแบบนี้ เราก็เลาะนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็หาผ้ามานะคะ แต่ตัวนี้จะใช้ผ้ายืดนะคะ เราอาจจะใช้เป็นผ้าธรรมดาก็ได้ ถ้าเป็นผ้าธรรมดาเวลาตัดผ้ากุ้น เราจะต้องตัดผ้าเฉลียงนะคะ แต่อันนี้เป็นผ้ายืดเราจะตัดแนวขวาง ระวางผ้ากุ้นนะคะ ระวางผ้ากุ้นให้ ริมผ้ากุ้นเนี่ยเท่ากับริมผ้าที่เราจะเย็บนะคะ แล้วเราก็เย็บเลย1ตีนผี ตรงนี้นะคะ ตรงที่เราเจาะไปเป็นเส้นตรงๆนะคะ เราก็ทำเป็น ขีบนะคะ ขีบปากฉลาม ขีบปากฉลามนิดนึงนะ กุ้นแบบนี้มันสามารถทำกับปลายแขนเสื้อเชิ้ตผู้หญิงได้นะคะ แล้วเราตรงที่เราขีบไว้นะคะ เราก็เย็บผ่านมาเลยค่ะ เราจะแต่งรอยผ่านี้ให้เป็นแบบว่าหยดน้ำก็ได้นะคะแล้วแต่เรานะ แต่อันนี้เราผ่าตรงๆนะคะ ตรงนี้นะคะตรงก้นนะคะเราก็ขีบสักหน่อยหนึ่งตรงก้นที่เราขีบไว้เมื่อกี้เราก็ขีบสักหน่อยหนึ่งนะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จับ พับหนึ่งครั้งนะคะพับหนึ่งครั้ง พับผ้ากุนหนึ่งครั้งแบบเนี้ย แล้วเราก็จับตัวที่เราเย็บเมื่อกี้นะคะยัดเข้ามานะ อันนี้เป็นกุ้นอมนะคะเป็นกุ้นอม ก็จะได้แบบนี้นะคะ กุ้นอันนี้เราสามารถเย็บตกร่องก็ได้นะคะเย็บบนผ้ากุ้นก็ได้นะ ตัวนี้เย็บบนผ้ากุ้นนะคะนิดนึง ขี้เกียจเล็งตอนที่ เย็บตก เราจะจับเย็บไปเลยก็ได้นะคะหรือว่าเราจะเนาก่อนก็ได้นะคะ เนาที่เราพับลงมาครั้งหนึ่งเนี่ย ตรงโค้งที่เราขีบเราก็ พับต่อเนื่องมาเลยนะ การเจาะคอหลังนี่มีหลายวิธีนะคะเป็นเจาะเป็นสาบหลบก็ได้นะแต่ตัวนี้เป็นเจาะกุ้นนะคะ เจาะกุ้นเราก็จะเจาะเป็นแนวเส้นตรงหรือว่าเจาะเป็นหยดน้ำอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เรา กุลเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็เข้าคอเข้าไว้เหมือนเดิมนะคะ เนี่ย คอที่เราเลาะออก เนี่ยเขาก็จะมีการเย็บนะคะ เย็บ แล้วก็โพ้ง เข้าคอเขาเย็บแล้วก็โพ้งแล้วก็ กันปิ้นเลยนะ เขาไม่มีการมาเย็บ ตลบอะไรแล้ว เนี่ยเขาเย็บแบบนี้เลยนะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวเราไปโพ้งแล้วก็มากันปิ้นแบบนี้นะคะ สองข้างอะทำเหมือนกัน เขาทำมาอย่างนี้ เราจะไปเลาะเข้าใหม่มันก็ไม่ใช่นะคะ เราก็ทำตามเขาไป พอเราไปโพ้งมาแล้วนะคะ เราก็มาคิ้วกันปิ้นเหมือนเดิม
ป้าครับ ผมลืมของ
เสร็จแล้วเราก็ย้ำไว้เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้ามาตกใจ พอเสร็จแล้วนะคะ พอเราย้ำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราก็ติดกระดุมคืนให้ลูกค้า ส่วนตรงนี้นะคะ เราไม่ได้แต่งให้มันเป็น หยดน้ำนะคะ มันก็จะไม่เป็นหยดน้ำให้เรา ทีนี้เราก็เลยจะมาจิกข้างในไว้นะคะ จะมาจิกข้างในไว้ เพราะว่าเราไม่ได้โค้งแต่งผ้าตัวลายให้มันเป็นหยดน้ำเนาะ มันก็เลยไม่เป็นนะคะ ถ้าจะให้มันเป็นหยดน้ำเราต้องแต่งตัดผ้าออกอ่ะ เนี่ยเราก็เลยมาย้ำก้นมันแบบนี้นะคะ เหมือนเราจิกปลายแขนเสื้อเชิ้ตอะค่ะ เนี่ยจับตรงนี้ให้เป็นธรรมชาตินะคะ เนี่ย เราก็ย้ำขึ้นมาหน่อยนึง ก็จะเป็นก้นแบบนี้นะคะ เหมือนปลายแขนเสื้อเชิ้ตที่เราเขาเรียกอะไรเนาะที่เรากุ้นนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ ก็มีเท่านี้นะคะ วิธีการผ่าข้างหลังหรือว่าเย็บหลบสาบหรือว่ากุ้นก็ได้นะคะ หรือว่ากุ้นหยดน้ำอะไรเงี้ยทำได้หลายอย่างนะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ โควิดมารอบนี้เงียบนะคะ เงียบมากเลย ที่ร้านก็เงียบนะคะ เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างคุยกันมาได้นะคะ ทักกันมาได้นะคะ มีแค่นี้แหละจ้า ไปแล้วจ้า